สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เคยถามแต่คนมาเบิงหน้าเวทีก่อนแสดง มื้อนี้สิลองถามความคิดเห็น ท่านผู้ชมหลังเบิงหลังแสดงจนเต้ยสอดแจ้ง สิเป็นอย่างไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรจังได้อยู่สอดแจ้งม่วนบ่
ม่วนจ้ะม่วนแฮง
ม่วน ม่วนแฮง
ม่วนม่วนประทับใจแฮงมากคัก
<laughs> ประทับใจแฮง
ม่วนอีหลี
<laughs> มาแต่ไสครับนี่
มาแต่บ้านติดกันนี่จ้ะ
โอ้มาแต่บ้านติดกันบ่ไกลเนาะโอ้อยู่ใกล้ๆนี่
จ้า จ้า ย่างขามทงประมาณสองโลนี่ล่ะ
โอ้
<laughs>
อยู่สอดแจ้งเบิดสุคนเลยชุดนี้เป็นจังไดถามความรู้สึกแหน่
จ้า ม่วนค่ะม่วนหลาย
ม่วนหลายเนาะอ้าว
ค่ะม่วนหลาย
ปีหน้าจ้างใหม่เนาะ
ปีหน้าเพิ่นว่าสิจ้างแต่เพิ่นติดคิวค่ะ
โอ้ติดคิวโอ้เสียดายเนาะ
ค่ะ ตัวตัวนี้ตัวนี้ซ่องใดจ้ะนี่
ปีฮื้อเพิ่นก็ว่าสิจ้างก็ติดคิวคือ
ตัวนี้ซ่องใดสิเข้าไปเบิ่ง
สาวน้ำยืน
ดีเจสาวน้ำยืนสาวน้ำยืน
สาวน้ำยืนอีแม่เพิ่นไปนอนแล้วบ่จ้า
พุ่นพุ่นพุ่นสอบถามอยู่ทั้งพุ่น <laughs> สอบถามฮอด
อันนี้คือติดตามตลอด
พระอาจารย์ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อนี่นี่ก็เห็นมาตั้งแต่เข้าประตูมาเลยเดี๋ยวนี้
อันนี้แผนกปูสาด
แหนก
มาจองสาดไว้
มาจนแจ้ง
จองสาดก็จองก้อนเขากู้สาดก็กู้หลังเขา
เออ โอ้ ม่วนอีหลี
จองก้อนหมูกู้หลังหมู
คนคนหลายอีหลี
จ้าแม่นแม่นแม่น
บ้านเฮานี่คนหลายอีหลี
บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
อืม ครับ
เข้าเจ้าจ้างหมอลำมาก็หลายคณะแล้วแต่ว่าบ่เคยมีซ้ำนี่
โอ้
จ้าอันนี้คักอีหลี
เพิ่นว่าขายบัตรได้หกพัน
จ้า
หกพันละ
รถรถนี่จอดไปจนฮอดพูนมีหอมองจอด
ครับ ครับแล้วอีก สองพัน นั่นเพิ่นบ่ได้ขายบ่หรือจั่งใด
เพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นเก็บไว้ถ้าซั่นเพิ่นขายเพิ่นก็ได้หมดเลยจ้ะ
เออ ครับเพิ่นปล่อยเข้าเลยบ่
แม่เพิ่นให้ใส่บาตรเขา
<laughs> ได้หกพัน ได้สองพัน
จ้า
โอ้ม่วนหลายขอบคุณครับโอ้ขอบคุณหลายๆเอ้า
ไปกลับเลยจ้าเด้อจ้า คอยเกิดมาคอย
มา
เก็บหานหมอลำตลอด
มาทีหลังหมู่หรือมาตั้งแต่เมื่อ
จ้ามาเก็บหมอลำค่ะ
โอ้มาเก็บ <laughs> เก็บหมอลำ <laughs> มาเก็บมาเก็บมาเก็บหมอลำ <laughs> โอ้มาเก็บแนวนี้เนาะทำความสะอาดอ๋อทำความสะอาดโอ้พี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวสิลองถามอีกเบิ่งแม่นมีผู้ใดเดี๋ยวเดี๋ยวที่จำได้หน้าเวทีนี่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 คนหนึ่งเลยนี่นี่นี่เดี๋ยวต้องถามก่อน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 กำลังทำความสะอาดนำเห็นเต้นหน้าเวทีนำก็สิถามความรู้สึกนำสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับโอ้มาตั้งแต่หัวค่ำเลยอยู่บ่ครับนี่
แม่นจ้า
เป็นจังใดเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
ม่วนมากเลยค่ะม่วนหลาย
มักม่วนหลายโอ้ถึกใจอยู่เนาะจ้า <laughs> อันนี้ก็มาแต่หัวค่ำคือกันบ่
แม่นค่ะ
โอ้เป็นจังใดได้ฟัง
ม่วนอยู่ค่ะ
เตยยาวๆนี่ม่วนขนาดเนาะ
ค่ะ
ถึกใจวัยรุ่นทั้งบ้านลำเพิ่นเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆเบิ่งที่เราเป็นทหารขนาดพี่น้องชาวบ้านลำเพิ่น เบิ่งหมอลำแล้วก็พากันเก็บขยะทำความสะอาด เดี๋ยวไปถามอีแม่ก่อนอีแม่เล่าหอบสาดน้ำแสดงว่าเรามาแต่เมื่อวานตอนแรกเลยนี่ป้าดสาดจะผืนโอ้เราเอามาเราสิเก็บของเขาเมื่อ <laughs> เฮ้
อันนี้กับยังก่อเพิ่นว่ายังก่อ
โอ้มวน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 นี่กับผู้มวนมวน
บ่หายหมดจังไดเก็บแต่เวลาเต้นพุ่นน่ะ
นี่นะ โอ้
ตั้งหลายถุง
ข้าวเดียวเกลี้ยงเลยขยะเกลี้ยงเลยข้าวเดียว สุดยอดอีหลีพี่น้องชาวบ้านลำเพิ่น
เก็บพร้อมเก็บพร้อมเก็บพร้อม
เอากันสอดแจ้งเลยมื้อนี้สอดแจ้งอีหลี
เอาคนใดอันเรื่อง
แป๊บเดียวข้าวเดียวบ่มีขยะจักชิ้นเลย สุดยอดสุดยอดพี่น้องชาวบ้านลำเพลินกุดขาคีมรัตนบุรีสุรินทร์นะครับนี่โอ้เอาคุณพ่อบ่ท่านเมื่อบ่พ่อสวัสดีครับบ่ท่าน
เจ้าภาพเมื่อบ่ได้เด้
บ่ท่านเมื่อเจ้าภาพบ่พ่อโอ้เจ้าภาพ
ลำ
ถึกถึกใจอยู่บ่พ่อ
พี่น้อง บ้านลำเพิ่น
ถึกใจอยู่
ผมถามหน้าเวทีมาเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าถึกใจแห้ง
ใจล่ะ เก็บเงินได้ล้านกว่าเนาะบ่ถึกใจจังใด
มันมัน มันรอสามรอสามปีเลยปีสามปีมาอะไรเนี่ย
รอสามปีบ่พ่อ
สามปีอ่ะ
โอ้สุดยอดอีหลีบ้านเฮาเนาะก็มีหยอกกันนิดหน่อย
นี่สารลับ
บ่รุนแรงเออบ่รุนแรงกะแสดงจน
บัวบัว
สอดแจ้งได้เลย
เคยเห็นอยู่เสือ
ม่วนเห็นว่าสิจ้างอีกแม่นบ่พ่อ
จังหวานล่ะ
แต่ว่าติดคิวจ้างบ่ได้ว่าซั่น <laughs>
จ้างไว้ปีหน้าปีหน้า
ปีนี้ ปีหน้าปีต่อไปสองปี
จ้างไว้ขามสามปีบ่ได้ครับ
เออสุดยอดสุดยอดค่ะ
จ้างไว้
จ้างแต่ปีหกสี่
โอ้จ้างแต่ปีหกสี่เนาะ
ม่วนหลายม่วนหลาย
ม่วนหลาย
จ้า
โอ
มาถึงเวลาอีหลาพอดีวันนี้
้
จ้างไว้แต่หกสี่แต่ที่เที่ยวหกห้าแล้วพอดีไอ้เพิ่นว่าบ่ว่างว่างั้นน่ะโทรไปว่าเที่ยวหกห้า
ค่ะ
หกห้าก็บ่ว่างว่าแล้วได้ว่างอยู่หกหกหกเพิ่นว่า
หกเจ็ดก็สิจ้าง
แม่นหกห้า
หกเจ็ดก็
อยู่ซั่นน่ะ
ก็ว่างก็มาบ่ได้เพราะว่ามันติดเป็นเป็นโควิดว่างั้นน่ะบ่ล่ะ
สิจ้าง
อืม
ถ้าสิจ้างหกเจ็ดก็ฟ้าวจ้างเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว
หกเจ็ดก็สิจ้างแต่ว่าติดแล้วเขาสิจ้างแล้ว
บ่บ้านนี้มีงานทุกปีนะจัดงานอันที่ทุกปี
เดี๋ยวสิเต็มอ๋อสงกรานต์เต็มแล้วติดแล้ว
โอ้สุดยอดอีหลีบ้านลำเพิ่น
จ้า
พระละเอียด
ม่วนหลาย
พระละเอียดบุญหลวงพ่อใหญ่ใต้วังนี่นะ
จ้า
เจ้าอาวาสใต้พระคุณใต้
โอ้เดี๋ยวเพิ่นก็จะมี
งาน
งานอีกเนาะ
แล้วงานเขาจะประชุมกัน
ครับ
ต้นทุนมีหลายอยู่หลายมาไหน
อีกอย่างอีกอย่างก็เป็นตาฮักหลายพี่น้องบ้านลำเพิ่นงานเลิกปุ๊บขยะหายปั๊บเลย
บ่มีบ่มีดอก
<laughs> ลูกหลาน
บ่มีดอกเนาะ
ลูกหลานบ้านเราเนาะ ช่วยกันเก็บคราวเดียวเบิ่งติล่ะ
วิธีการจัดการเพิ่นดีเพิ่นแจกถุงดำเลย
โอ้ แจกถุงดำเลย <chuckles>
จ้า ดีหลายพี่น้องค่ะ
อะ
สอดแจ้งจังปา
กำลัง <chuckles>
ง
อ้าว สาวน้ำยืน
สอดแจ้งจังปาง
เพิ่งตื่นเนาะ
ขอบคุณได้หลายค่ะนอนเพิ่งตื่นพี่น้องพี่น้องพี่น้องบ้านลำเพิ่นม่วนหลายลำเพิ่นม่วนหลายแล้วการจัดการระบบเรื่องไอ้ขยะเพิ่นดีหลายนะคะคือก่อนหมอลำเลิกนี่เพิ่นแจกถุงดำเลยซอยกันเก็บพากันขนมาก็ต้องซอยกันเก็บ
มือ อืม
ก็ดีไปอีกแบบนึงค่ะแต่ว่าหลายๆบ้านเพิ่นใช้วิธีซอยกันกวาดก็ดีคือกันแล้วแต่มักเนาะแล้วแต่มักนี่จะเอาแบบนี้แล้วหมอลำเลิกกะย่างเมื่อไผเมื่อมันก็แปลนเติดๆแล้วหรือจะหมอลำเลิกก็ซอยกันกวาดก่อนจะเมื่อก็ได้คือกันค่ะพี่น้องก็หม้องนี้ก็เป็นการจัดการอีกอีกแบบนึงที่ที่ออนซอนนำเพิ่นอยู่ค่ะ
เห็นภาพบรรยากาศมื้อนี้
ค่ะ
มื้อคืนนี้เป็นจั่งใดสาวน้ำยืน
ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลายคนหมื่นกว่าเด้ค่ะเมื่อคืนนี้พี่น้องเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าบัตร แปดพัน บ่พอที่เหลือได้ให้ใส่บาตรเอา
โอ้
ก็คือบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แปดพันใบ
บ่แม่น บ่แม่นหกพันบ่
บ่พอ
แปดพันบ่
แปดพัน คุณพ่อว่า แปดพันแล้วที่เหลือยังได้ใส่บาตรเอาเพราะว่าบัตรบ่พอคนคนหลายกว่าบัตรปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งล้านแตกพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงล้านแตกบ่แม่นในกระแสแต่เป็นสุดยอดกระแสเลยค่ะ
แปดพันเลยบ่พ่อโอ้ แล้วเมื่อคืนตอนสาวน้ำยืนนอน
ค่ะ
สาวน้ำยืนนอนแต่ตี
จ้ะ
เที่ยงคืนครึ่ง ตีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตีสาม ตีสี่นี่คนยังถึง ถึงมิกอยู่เลยเดะ
ค่ะแม่น
มื้อคืนนี้
ค่ะลุกมาจอบอยู่พี่น้องลุกมาจอบแล้วก็หลับลุกมาจอบแล้วก็หลับโอ้ยเนาะ
คนบ่หนีเลย มือ มือกล้องบ่ได้นอนเลยเบิดคืน <laughs>
เข้ารถบ่ได้เพราะว่าทางนี้ล็อกรถ
ล็อกรถเห็นเพิ่นนอนก็เลยบ่อยากกวนน่ะนะ
เอาละ จ้า
อือ ก็เลยไปพู้นล่ะ ไปแอบนอนอยู่ในศาลาคราวหนึ่ง <laughs>
เอาละปะแต่งั้นเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องได้หลายเด้อค่ะที่ติดตามอยู่ดีมีแห้งอ้อมือแรงมือแรงอย่าลืมกุดงงศรีสะเกษนะคะผู้ใดจะตามไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามไปเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิงนำพอกันกุดงงศรีสะเกษคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะแปดนาทียังนั่น <laughs> ขอบคุณพี่น้องได้หลายค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ